สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อสอบทาน10อย่างเหล่านี้ เป็นสิ่งที่นักบวช ควรพิจารณาเนืองๆ10อย่าง อะไรบ้างเล่า คือนักบวช ควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้ เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว 2. นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีวิตของเรา เนื่องด้วยผู้อื่น 3. นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการทางกายวาจาอย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่อีก นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า ตัวของเราเอง ติเตียนตัวเราเอง ด้วยศีล ได้หรือไม่ นักบวช ควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้รู้ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีล ได้หรือไม่ นักบวชควรพิจารณา เนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของชอบใจทั้งสิ้น นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้อง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นที่ให้ผล มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรม ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า เรายินดียิ่ง ในเรือนว่างหรือไม่ นักบวชควรพิจารณา เนืองๆว่า ปัญญาเครื่องรู้เห็นพิเศษ ที่สามารถจะทำความเป็นอริยะ อันยิ่งกว่ามนุษยธรรม ที่เราได้บรรลุแล้ว มีอยู่หรือไม่ ซึ่งจะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาที่ถูกเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ถามในภายหลัง ภิกษุทั้งหลายข้อสอบทาน10อย่างเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่นักบวช ควรพิจารณาเนืองๆมีในสมัยหนึ่ง ได้ตรัสกับภิกษุ ที่กำลังทะเลาะวิวาทกัน ในเมืองโกสัมพี ดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พอที พวกเธอทั้งหลาย อย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลย อย่าวิวาทกันเลย ได้ตรัสดังนี้ 2-3 ครั้ง เมื่อตรัสอย่างนี้แล้ว มีภิกษุบางรูป ทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าข้า ขอจงทรงขวนขวายน้อยเถิด ขอจงประกอบอยู่ในสุขวิหารธรรม ในทิฏฐธรรมอยู่เถิด พวกข้าพระองค์ทั้งหลาย จะทำให้เห็นดำเห็นแดงกันด้วยการหมายมั่นด้วยการทะเลาะกันด้วยการโต้เถียงกันด้วยการวิวาทกันอันนี้เองดังนี้ ในการนั้น ในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ทรงครองจีวร ถือบาตร เสด็จเข้าไปสู่เมืองโกสัมพีเพื่อบิณฑบาต ครั้นทรงเที่ยวบิณฑบาต ในเมืองโกสัมพีแล้ว ภายหลังอาหาร กลับจากบิณฑบาตแล้ว ทรงเก็บบริขาร ขึ้นมาถือไว้ แล้วประทับยืน ตรัสพระคาถานี้ว่า คนไพร่ไพร่ด้วยกัน ทรงเสียงเอตโร แต่หามีคนไหน สำคัญตัวว่าเป็นคนผ่านไม่ เมื่อหมู่แตกกัน ก็หาได้มีใคร รู้สึกเป็นอย่างอื่น ให้ดีขึ้นไปกว่านั้นได้ไหม พวกบัณฑิตลืมตัว สมัครที่จะพูดตามทางที่ตนปรารถนา จะพูดอย่างไร ก็พูดพล่ามไปอย่างนั้น หาได้นำพาถึงกิเลส เป็นเหตุแห่งการทะเลาะกันไม่ พวกใด ยังผูกใจเจ็บอยู่ว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้น ย่อมระงับไม่ลง พวกใด ไม่ผูกใจเจ็บ ว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้น ย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตาม เวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า ที่ใช้ได้ตลอดกาล พวกคนอื่น ไม่รู้สึกว่า พวกเราจะแหลกลานก็เพราะเหตุนี้ พวกใดสำนึกตัวได้ ในเหตุที่มีนั้น ความมุ่งร้ายกัน ย่อมระงับได้ เพราะความรู้สึกนั้น ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการทำตามกิเลส ยังมีได้ แม้แก่พวกคนกักละเหล่านั้น ที่ปล้นเมือง หักแข้งหักขาชาวบ้าน ฆ่าฟันผู้คน แล้วต้อนม้าต้อนโค ขนเอาทรัพย์ไป แล้วทำไมจะมีแก่พวกเธอไม่ได้เล่า ถ้าหากไม่ได้สหาย ที่พาตัวรอด เป็นปราชญ์ที่มีความเป็นอยู่ดี เป็นเพื่อนร่วมทางแล้วไซ ก็จงทำตัวให้เหมือนพระราชา ที่ละแคว้นที่พิชิตได้แล้วไปเสีย แล้วเที่ยวไปคนเดียว ดุจช้างมาตังคะ เที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่า เพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาล พึงเที่ยวไปคนเดียว และไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อย ดุจช้างมาตังคะ เป็นสัตว์มักน้อย เที่ยวไปในป่าฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากล่าวถ้อยคำ ที่ยึดถือเอาแตกต่างกันว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าสิปฏิบัติชอบ คำควรกล่าวก่อนท่านกล่าวทีหลัง คำควรกล่าวทีหลังท่านมากล่าวก่อน คำพูดของท่าน จึงไม่เป็นประโยชน์ คำพูดของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ ข้อที่ท่านเคยถนัด มาแปรปรวนไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าแย้งคำพูดของท่าน แลกหมดแล้ว ท่านถูกข้าพเจ้าข่มแล้ว เพื่อให้ถอนคำพูดผิดๆนั้นเสีย หรือท่านสามารถก็จงค้านมาเถิด ดังนี้ พวกเธอไม่พึงกล่าวถ้อยคำเช่นนั้น เพราะเหตุไรเล่า ประการกล่าวนั้นๆไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เมื่อพวกเธอจะกล่าว จงกล่าวว่า เช่นนี้เช่นนี้เป็นทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และเช่นนี้เช่นนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เพราะเหตุไร จึงควรกล่าวเล่า เพราะการกล่าวนั้นๆย่อมประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามที่เป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย คราวใด เมื่อพวกโจรมีกำลัง พระราชาเสื่อมกำลัง ในคราวนั้น ทั้งพระราชาเองก็หมดความผาสุก ที่จะเข้าในออกนอก หรือจะมีใบบอก ไปยังชนบทปลายแดน ถึงแม้พวกพราหมณ์และกระบดี ก็หมดความสะดวก ที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอำนวยการงานนอกเมือง ข้อนี้ฉันใด คราวใดที่ภิกษุลามกมีกำลัง และหมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเสื่อมกำลัง คราวนั้น หมู่ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก จำต้องเป็นผู้นิ่ง เงียบเชียบ อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดน ฉะนั้นเหมือนกัน เหตุเช่นนั้น มีขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมากเลย กลับทำให้มหาชน ขาดความสะดวกสบาย เป็นความเสียหายแก่มหาชนเป็นอันมาก และทั้งเป็นความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั่วกันแล ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใด ที่พระราชา มีกำลัง พวกโจร เสื่อมกำลัง ในสมัยเช่นนั้น พระราชา ย่อม มีความผาสุก ที่จะเข้าในออกนอก หรือจะมีใบบอก ไปยังชนบทปลายแดน แม้พวกพราหมณ์และคหบดี ก็จะมีความสะดวก ที่จะเข้าในออกนอก หรือจะอำนวยการงานนอกเมือง ข้อนี้ฉันใด คราวใด ที่พวกภิกษุ ผู้มีศีลเป็นที่รัก มีกำลัง และพวกหมู่ภิกษุ ผู้ลามกเสื่อมกำลัง ในคราวนั้น หมู่ภิกษุผู้ลามก ก็จำต้องเป็นผู้นิ่ง เงียบเชียบ อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดน ฉะนั้นเหมือนกัน เหตุเช่นนี้มีขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก ทำให้มหาชน มีความสะดวกสบาย เป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก และทั้งเป็นไปเพื่อความสุข ความเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั่วกันแล เรื่องเคยมีมาแล้วในกาลก่อน พระเจ้ามหาวิชิตราช เป็นราชาผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก มีทองและเงินเหลือเฟือ มีอุปกรณ์ของทรัพย์เหลือเฟือ มีทรัพย์และข้าวเปลือกเหลือเฟือ มียุ้งฉางเต็มล้น วันหนึ่ง ประทับอยู่ณที่สงัด เกิดพระดำริว่า เราได้เสวยมนุษย์สมบัติอันพิบูล ครอบครองปฐพีมณฑลอันใหญ่ยิ่ง ถ้ากระไร เราควรบูชามหายัน อันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่เราสิ้นกาลนาน จึงรับสั่งให้หาพราหมณ์ปุโรหิต มาบอกพระดำรินี้แล้ว ขอให้บอกสอนวิธีบูชายัญ ปุโรหิตได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ ยังมีเสี้ยนหนามหลักตอ การปล้นฆ่าในหมู่บ้าน ก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในจังหวัด ก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนคร ก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทาง ก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บสวย ในขณะที่แว่นแคว้นเป็นไปด้วยเสี้ยนหนามหลักต่อเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่า ทำกิจที่ไม่ควรทำ อีกประการหนึ่ง พระองค์อาจทรงมีพระดำริว่า เราจะถอนหลักตอ คือโจรผู้ร้ายเสียได้ ด้วยการประหาร การจองจำ การริบ การประจาน หรือการเนรเทศดังนี้ ข้อนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดี เพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่ามีอุบาย ที่จะถอนหลักต่อเหล่านั้น ให้ราบคาบด้วยดีได้ คือชนเหล่าใด บากบั่นเลี้ยงโคเพื่อกสิกรรม พระองค์จงประทานพืชพันธุ์ข้าวแก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใด บากบั่นในวานิชยกรรม พระองค์จงประทานเงินเพิ่มให้แก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดเป็นข้าราชการ ขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงแก่ชนพวกนั้น มนุษย์เหล่านั้น จะขวนขวาย ในการงานของตน ไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ และพระคลังหลวงก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษม ปราศจากเสี้ยนหนามหลักต่อ พวกมนุษย์ ก็จะร่าเริงบันเทิง นอนชูบุตร ให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จะไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืน ก็เป็นอยู่ได้ ครั้นชนบทนั้น ปราศจากเสี้ยนหนามหลักต่อแล้ว ปุโรหิต ก็กราบทูลวิธีแห่งมหายัน ในการบูชายันนั้น โคแพะแก่ไก่สุกร ไม่ได้ถูกฆ่า สัตว์อื่นๆก็ไม่ต้องได้รับความวิบัติพลัดพราก ต้นไม้ก็ไม่ถูกตัดมาเพื่อหลักยัน เชื้อเพลิงก็ไม่ถูกเกี่ยวตัดมาเพื่อการเบียดเบียนสัตว์ใดให้ลำบาก พวกที่เป็นทาสเป็นคนใช้และกรรมกร ก็ไม่ต้องถูกคุกคามด้วยอาชญา และความกลัว ไม่ต้องร้องไห้น้ำตานองหน้าพลางทำงานพลาง ใครปรารถนาจะทำก็ทำ ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำ ปรารถนาทำสิ่งใด ก็ทำเฉพาะสิ่งนั้น ไม่ปรารถนาทำสิ่งใด ก็ไม่ต้องทำสิ่งนั้น ยันนั้น สำเร็จไปแล้วด้วยเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้งน้ำส้มน้ำอ้อยเป็นต้น เรารู้ชัดเจนอยู่ ซึ่งหมู่ชนเหล่านั้นผู้บูชายันอย่างนี้แล้ว ภายหลังแต่การตายเพราะร่างกายแตกดับ ย่อมบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ในสมัยนั้น เราเป็นพราหมณ์ผู้ปุโรหิต ผู้สั่งงานบูชายันของพระเจ้ามหาวิชิตราช ในสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภัยในอนาคตเหล่านี้ มีอยู่5ประการ ซึ่งเธอผู้มองเห็นอยู่ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนทรงไปแล้ว ในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อจะบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้ถึง สิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้ง เสียโดยเร็ว ภายในอนาคต5ประการนั้น มีอะไรบ้าง คือเธอในกรณีนี้ พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ เรายังหนุ่ม ยังเยาว์วัย ยังรุ่นคะนอง มีผมยังดำสนิท ตั้งอยู่ในวัยกำลังเจริญ คือในปฐมวัย แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่ความแก่ จะมาถึงร่างกายนี้ ก็คนแก่ถูกความชราครอบงำแล้ว จะมนสิการซึ่งคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ได้ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่รัก ไม่น่าพอใจไม่น่าใคร่ คือความแก่นั้นจะมาถึงเรา เราควรจะรีบทำความเพียร เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่ง ที่เมื่อบรรลุแล้ว แม้จะแก่เฒ่า ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ผาสุกได้ ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก เธอพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ เรามีอาพาธน้อย มีโรคน้อย มีไฟธาตุให้ความอบอุ่นสม่ำเสมอ ไม่เย็นนักไม่ร้อนนัก พอปานกลาง ควรแก่การทำความเพียร แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่ความเจ็บไข้ จะมาถึงร่างกายนี้ ก็คนที่เจ็บไข้ ถูกความป่วยครอบงำแล้ว จะมนสิการ ซึ่งคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ก็ไม่ได้ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะ อันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจ คือความเจ็บไข้นั้น จะมาถึงเรา เราควรจะรีบปรารภความเพียร เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พูดถึงแล้ว แม้จะเจ็บไข้ ก็จะอยู่เป็นผาสุก ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก เธอพึงพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ ข้าวกล้างามดี อาหารหาได้ง่าย เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไป ด้วยความพยายามแสวงหาอาหาร แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่อาหารหายาก ข้าวกล้าเสียหาย ก้อนข้าวหาได้ยาก ไม่เป็นการสะดวก ที่จะยังชีวิตให้เป็นไป ด้วยการแสวงหาอาหาร เมื่ออาหารหายาก ที่ใดอาหารหาง่าย คนทั้งหลายก็อพยพกันไปที่นั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน ก็จะมีขึ้น เมื่อมีการคลุกคลีปะปนกันในหมู่คน การจะทำในใจถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ได้ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ คือการที่อาหารหายากนั้น จะมาถึงเรา เราจะต้องรีบทำความเพียร เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้วจะอยู่เป็นผาสุกได้ แม้ในคราวที่เกิดทุพพิกภัย ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก เธอพึงพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ คนทั้งหลาย สมัครสมานชื่นบานต่อกัน ไม่วิวาทกัน เข้ากันได้ดุจดังนมผสมกับน้ำ มองแลกันด้วยสายตาแห่งคนที่รักใคร่กันเป็นอยู่ แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่ภัยคือโจรป่ากำเริบ ชาวชนบท ผู้ขึ้นอยู่ในอาณาจักรแต่กระจัดกระจาย แยกย้ายกันไป เมื่อมีภัยเช่นนี้ ที่ใดปลอดภัย คนทั้งหลายก็อพยพกันไปที่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน ก็จะมีขึ้น เมื่อมีการอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน จะทำในใจถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ก็ไม่ได้ทำได้สะดวกเลย จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าชัด ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใกล้ ไม่น่าชอบใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้วจะอยู่เป็นผาสุกได้ แม้ในคราวที่เกิดโจรภัย ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก เธอพึงพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ สงฆ์สามัคคีปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน มีอุเทศเดียวกัน อยู่เป็นผาสุก แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่สงฆ์แตกกัน เมื่อสงฆ์แตกกันแล้ว จะทำในใจถึงคำสอน ของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลย จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าชัด ก็ไม่ได้ทำได้สะดวกเลย ก่อนแต่สิ่งนั้นไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อทำให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งทำให้ผู้ถึงแล้วจะอยู่เป็นผาสุกได้ แม้ในคราวเมื่อสงฆ์แตกกัน ภิกษุทั้งหลายภายในอนาคต5ประการเหล่านี้แล ซึ่งเธอผู้มองเห็นอยู่ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้ว ในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อทำให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อทำให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์